สวัสดี สวีดัสสวัสดีครับเมื่อนี้มาให้อาหารปลาพี่น้อง เนาะ มาให้อาหารปลากันเนาะ ปลาเยอะๆกันเลย วันนี้เรามาให้อาหารปลากันครับ มองเห็นไหม บางคนอาจจะมองไม่เห็นนะมันย้อนแสงไปนิดนึงวันนี้เรามาให้อาหารปลากัน ปลาเรามีเยอะๆเลย ให้อาหารปลากันครับผม มาให้อาหารปลากัน วันนี้เรามาให้อาหารปลากันครับ ปลาของเรามีเยอะแยะเลย <coughs> นู่นไงครับ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเอ้ย มาให้อาหารปลากันครับผม นี่มีปลาเยอะแยะเลย เห็นไหมนี่น้อง ปลาเล็กปลาใหญ่มีครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาดุก ปลานิล ปลานิลปลานิล แล้วปลากด ปลาขาวปลาสร้อยมีครบหมดเลยนะครับนี่นะ ตอนนี้เราก็มาให้อาหารปลามาที่ สระเลี้ยงปลาของเรานี่แหละ ว่าจะมีปลาเยอะไหมก็เยอะอยู่นะครับ บางตัวก็เยอะอยู่ เนาะ ไปหันมาดูฝั่งนี้หน่อยครับเห็นไหม ฝั่งนี้ก็เยอะครับปลาเห็นไหม ก็จะไกลไปนิดนึง ปลาของเรามีเยอะแยะเลย มาดูกันนะครับผม สำหรับวันนี้มาเกลือปลา คลิปนี้ก็สวัสดีครับ